สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มี ชิ้นส่วนพระสมเด็จนะครับ เนื้อตุบตับเลยนะครับ เป็นชิ้นส่วนแกะ นะครับผม แกะเป็นรูป พิมพ์ออกครุฑนะฮะ นะครับ น่ารักดีนะครับ พระเนื้อจัดนะฮะ แกะเก่านะครับ แกะเก่าหมายถึงว่าแกะนานแล้วเนาะนะครับ ไม่ใช่เพิ่งแกะนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดมากนะครับ ตุบตับเลยนะฮะ นะครับ เนื้อโซนวัดระฆังนะครับผม นะครับ ชิ้นก็ขนาดใหญ่กว่า พระคะแนนนะครับ ขนาดใหญ่กว่าพระคะแนนหน่อยหนึ่งนะครับ กำลังน่ารักครับ เลี่ยมห้อยคอน่ารักเลยนะฮะ เนื้อตุบตับเลยฮะ เนื้อจัดนะครับผม เนี่ยชมด้านข้างนะครับ นี่นะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ แกะเก่าแกะนานแล้วเนาะนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่าพระคะแนนนะครับ นี่ฮะ แกะเป็นพิมพ์ทรงออกครุฑเนาะนะครับผม แกะได้สวยด้วยนะครับผมนะ แกะได้สวย อันนี้ก็ผมก็ซื้อมาเก็บไว้นานแล้วเนาะนะครับ ก็รื้อๆค้นๆเจอมานะ ก็ทำคลิปให้ FC นะครับ ให้ชมกันนะเผื่อใครอยากแบ่งปันนะครับผม ก็เปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ 2,500 บาทครับ นะชิ้นส่วนแกะ เก่านะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ทักมานะครับผม นะฮะเปิดราคาแบ่งปันไว้ที่ 2,500 บาทนะครับ นี่แกะสวยมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์อกครุฑ นะครับ ก็ทักมานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมภาพนิ่งนะครับผมนะฮะ ดูแลชอบดูแลใช่ทักมานะครับผม โอเคนะครับ